สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่ สี่ ตุลาคมปี สองห้าหก ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองครึ่งสลึงทองหนึ่งสลึงทองสองสลึงบวกค่ากำเหน็จประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเส้งเฮงราคาทองจีนหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองออโรราไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะมีรายละเอียดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ